สวัสดีครับสามารถครับ จากเพจที่ดินแบ่งขายดินดีที่สวยทำเลทองนะครับ วันนี้สามารถพามาเที่ยวนะครับ พามาชมสวนต้นไม้ใหญ่นะครับ คลอง9อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะครับ เป็นที่ดินภายในพื้นที่ ของตลาดนะครับ ตลาดต้นไม้ใหญ่นะครับ นี่ครับ ของเรา2แปลงนะครับที่จะขายให้ลูกค้านะครับ แปลงนี้ลูกค้าได้ซื้อไปแล้วนะครับนี่ครับลูกค้าวางจอง เรียบร้อยรอทำสัญญาช่วงหลังปีใหม่นะครับ ตอนนี้ว่างอยู่แปลงนี้นะครับ ฝั่งตรงข้ามกับแปลงที่ลูกค้าได้ซื้อไปแล้วนะครับ เป็นแปลงนี้นะครับนี่ครับ ขนาดพื้นที่1ไร่นะครับ1ไร่นิดๆนะครับ401 ตารางวานะครับ นี่ครับ หน้ากว้างอยู่ที่40 เมตร ลึก40 เมตรนะครับ ครับ ก็ตอนนี้ก็ ป้าสมนึกได้เช่าพื้นที่ไว้วางต้นไม้อยู่นะครับสำหรับท่านลูกค้าท่าน เจ้าของท่านใหม่นะครับ ที่จะ เข้ามาอยู่ก็สามารถ ย้ายต้นไม้ออกได้นะครับนี่ครับ วันนี้ก็ แปลงนู้นนะครับที่ลูกค้าได้ซื้อไปแล้วนะครับ คุณป้าสมนึกก็ได้ให้รถเครนมาย้ายต้นไม้ออกนะครับ นี่ครับ ไฟฟ้ามีครับ ไฟฟ้าเข้าถึงนะครับ แล้วก็เข้าจากถนนรังสิตนครนายกเพียง 400 เมตรนะครับ เห็นรถวิ่งอยู่นะครับ เห็นไหมครับ เห็นรถวิ่งไหมครับ ครับ 400 เมตรนะครับ แล้วก็ถนนหน้าแปลงนะครับ ถนนหน้าแปลงกว้างมากครับ ถนนคอนกรีตนะครับ ถนนคอนกรีตกว้างมากนะครับนี่ครับ โปร่งโล่งสบายนะครับ แล้วก็แปลงนี้นะครับ แปลงที่ว่างอยู่นะครับ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับนู่นครับ ทิศตะวันออกทางนู้นนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ หันหน้ามาทางทิศตะวันออกนะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ 40 เมตรนะครับ สวยงามมากครับ แปลงนี้ครับ นี่ครับ นี่ด้านหลังของแปลงนะครับ ก็จะลึกเข้าไปถึง 40 เมตรนะครับ ขายเท่าราคาประเมินนะครับ ราคาขายอยู่ที่ 9,500 บาทต่อตารางวานะครับ หน้ากว้าง 40 เมตร ลึก 40 เมตรนะครับ สดผ่อนทุกเงื่อนไขนะครับโฉนดพร้อมโอนครับ นี่ครับ ฝั่งทางนี้ก็สิ้นสุดที่เสาไฟฟ้าต้นเล็กต้นนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ พามาชมนะครับ1ล็อกนะครับ1ล็อก ของเสาไฟฟ้านะครับ นี่ครับ นี่ครับเสาไฟฟ้าต้นนี้นะครับ แล้วก็ลึก ไปถึงด้าน แปลงนู้นนะครับ ครับนี่ด้านหลังของถนนนะครับถนนกว้างมากครับ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ ด่วนๆนะครับ แปลงสุดท้ายนะครับ 9,500 บาทต่อตารางวานะครับ พื้นที่ 401 ตารางวานะครับ เราขายเท่าราคาประเมินนะครับด่วนๆนะครับ สนใจติดต่อที่เบอร์ 0878079350 ติดต่อคุณสามารถนะครับด่วนๆครับ ไม่อยากให้พลาดโอกาสนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ